เกรซ อภิญญ์พิชชา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาถ่ายเป็น vlog 1วันของเกรซนะคะ แต่ว่าวันเนี้ยคือตั้งใจว่าจะถ่ายให้ถึงตอนกลางคืนเลยเพราะปกติอะถ่ายไม่ค่อยถึงนะคะ ถึงก็จะแบบอาบน้ำแล้วนอนเลยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันว่าจริงๆกลางคืนเราทำอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือ เราจะไปอาบน้ำไปล้างหน้ากันนะคะ ก็ ไป ก็เดี๋ยวก่อนเราจะไปล้างหน้านะคะเราก็จะมาเก็บผมขึ้นก่อนเพราะว่า ผมมันชอบตกลงมา ก็ไปล้างหน้ากันค่ะ นี่ ตอนนี้เราอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือเสื้อตัวเนี้ยไม่เคยใส่เลย แล้วก็วันนี้ที่เราใส่เพราะว่ามันสบายค่ะ คือทุกคนจะบอกว่าขี้เกียจแต่งตัวมาก คือตอนเนี้ยชุดช่างมาแล้ว แต่ประเด็นคือตอนเนี้ยเราต้องเคลียร์กับผมทุกคนดู เด้งออกมา2เส้นนะคะ ไม่เป็นไร ใช่เดี๋ยวเราปล่อยผมลงมาก่อน ซึ่งตอนนี้มันหยิกมาก ใช่มันฟูด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเป่าก่อน ขี้เกียจมากค่ะทุกคน เราอยากกลับไปนอนต่อ แต่ว่านี่เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะต้องไปเรียนแล้ว แต่ว่าประเด็นคือว่าเราต้องลงไปทำอาหารเช้า ใช่ แต่ว่าจริงๆก็ขอไปเคลียร์กับหัวแป๊บนึงเนาะ บ๊ายบาย คือตอนนี้นะคะ เราก็เป่าไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราจะมัดหน้ามาขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติผมตกตลอดอย่างเงี้ยมันก็แบบสิวขึ้นอีก ก็คือรำคาญค่ะ ก็เลย รวบเก็บไปเลย โอ้ นางยังพันหัว ติด ก็ประมาณนี้เนาะ ช่างมันตรงนี้มันปูดๆตัวดิ เพราะว่าเราขี้เกียจทำใหม่นะคะ คือทุกวันนี้จะบอกว่าเราไม่ทำอะไรเลย ก็คือแบบตื่นมาอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าเสร็จแล้วทาลิปมันอย่างเดียวค่ะ นี่แหละค่ะเกรซเป็นอย่างนี้ แค่นี้ค่ะ เรียบร้อย ไปค่ะ เดี๋ยวเราลงไปทำอาหารเช้ากันค่ะ สายแล้ว ไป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 ออกมาเจอสภาพนี้นี่คือ เด็กหลับ แอบหลับ แอบหลับ ตื่นเช้าเหรอ <laughs> เมาหนึ่งละ ก็เดี๋ยวเราไปทำอาหารเช้ากันดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงไปทำข้างล่างนะคะ เราก็จะมาเปิด คอมรอนะคะ ก็คือเตรียมเรียนค่ะ เราจะเข้ามีตก่อนทุกครั้งนะคะ ก็คือเข้าก่อนประมาณแบบถ้า 45 เขามีลิงก์มาให้เราก็จะเข้าตอน 45 เลยนะคะ เพราะว่า คือเปิดไว้อย่างเงี้ยเขาจะมีเพลงเปิดให้ฟัง แต่ว่าถามว่าเราอยู่ตรงนั้นไหม เราก็ไม่ได้อยู่ค่ะ เราลงไปไหนไกลแล้ว ไปหาอะไรกินนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราขอกดเข้า มีลิงก์แล้วนี่ รอดแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวมันจะมีเพลงเปิดนะ โอ้ทำไมทุกคนเข้ามาเร็วจังเลยอะ แต่ถามว่าเราเข้ามา ถ้าสมมติ เราก็บางทีเราก็ปิดเสียงบ้างเพราะมันเสียง ดังนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอตัวไปทำ อาหารกันเถอะ ไปวันนี้นะคะ เราก็จะกินเป็นอกไก่ ซึ่งอันนี้เขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เอาเข้าไมโครเวฟเลยค่ะ เวฟ และ รอเวลานะคะ1 นาที ไป กดไม่ถูก รอไปค่ะ อุ๊ย มีเด็กลงมาแล้วโอเค ตอนนี้ไก่ก็คือเสร็จแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยไปหากินดีกว่า เราเอาไก่ออกมาก่อนละกัน คิดไก่กันค่ะ อกไก่ของเรา มาแล้ว เอาจริงๆนะ ไม่ได้เน้น ไม่ได้อยากจะ healthy ขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ว่า มาม่าเขาเตรียมมาให้แค่นี้นะคะ แล้วก็กินแค่นี้ก็ได้ นั่นแหละ นี่ตอนนี้มันมีเด็กหมาลงมา1ตัว กิน สวัสดีครับ เกอ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเอา ใส่จานอีกอันนึงนะคะ เพราะว่ากายก็คือกินด้วยนะ คนละชิ้น เรียบร้อยนะคะ 2 ชิ้น 1 แล้วก็ 2 ไป ขึ้นไปกินกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ เปิดประตูก็เปิดไม่ได้ อ่ะ แล้วกลายไปนั่งเรียนแทน คือทุกวันนี้คือเราเรียนห้องเดียวกับกันนะคะ เพราะหม่าม้าบอกว่าเปลืองแอร์ ส่วนของเราอยู่ข้างนอกนะคะ เพราะเมื่อกี้เราเปิดประตูไม่ได้ค่ะ กินกันเถอะ หิวมาก ไก่ หิวแล้ว ก็คือตอนนี้เขาเปิดเพลงของพี่ส้มอยู่นะคะ หรือฉันคิดไปเอง งั้นเราขออนุญาตปิดเสียงไว้ก่อน
ติดลิขสิทธิ์
แล้วก็จะมากินกันนะคะ เพราะว่า มันจะถึงเวลาแล้ว แล้วเราจะบอกว่าเราเป็นคนที่เปิดกล้องช้าสุดในห้อง เพราะว่ามัวแต่กิน มาชิมดีกว่า คือจะบอกว่ามันก็โอเคนะ แต่ว่า ก็จืดไปนิดนึงแต่ไก่นุ่มดี งั้นเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเรียนต่อ <laughs> เบื่อ คือตอนนี้มันเป็นเวลา 7:55 นะคะ ก็คือแบบอีก 5 นาทีคือเราต้องกินให้หมดชิ้นนี้นะคะ เพราะเราต้องเปิดกล้องแล้วครูไม่ให้กินนะคะ
กล้องอัดหน้าครูตลอดครูเปิดกล้องเมื่อไหร่ได้กิน
รีบกินเลยค่ะ ดูกล้ามปืน คือจะบอกว่าตอนนี้เหลืออีก1 นาที แต่ว่าช่วยดูความที่เรายังกินไม่หมดค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ บอกให้ครูรออีก1 นาทีนะคะ คือเราเปิดกล้องคนสุดท้ายตลอดเลย หนูขอโทษนะคุณ หนูยังกินไม่เสร็จ ปวดหัวกับตัวเอง
ต่อไปลูกน้ำพริกคอแมท
อันนี้ก็คือทั้งห้องเรา ค่ะ ใช่นี่เป็นทั้งห้องนะคะมีเท่านี้
วันจันทร์จะเรียนเรื่อง
ปรับขนาดดูก่อนนะที่มันหลุดเฟรมไปนะ
ตอนนี้นะคะเราก็เรียนต่อไป ซึ่งจะบอกว่า
ที่เราลบมานะ
เบื่อมาก เบื่อ ก็เบื่อ นั่นแหละ ก็อีกคาบหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวนะคะ <sighs> เมื่อกี้คือเบรกนะคะ เราก็ลงมากินข้าวแต่ว่าเราลืมถ่าย
<laughs> มันจะหมดแล้ววันนี้กินข้าวอะไร
ก็คือวันนี้ กินข้าวหมูแดงลมควันนะคะ
อืม
อิ่ม
อิ่ม ครั้งนี้ตัวเองอ้วนไหมคะรู้สึก
แต่อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน ไปค่ะ เรียนวนไปค่ะ
Go to the next page.
แล้วก็ระหว่างนี้เราก็จะมา
Okay, for the next activity, we have to reset everything.
กินขนม กันเพราะว่า เบื่อไม่ไหว
So before we do anything, we have to reset. So go back and
คือวันนี้เราต้องอ้วนกันไปข้างนะคะ
photo.
ตรงนู้นเลย
Are you
นี่ป๊าป๊าเอา ลูกชิ้นทอดมาให้กินนะคะ
sleeping on the bed? What are you doing?
โอ้โห อ้วนตายเลย
Okay.
แต่เราก็ ยังกินค่ะเพราะว่ามันอร่อย
Are you doing your assignment?
นั่นแหละแสงร้อนมากเลยแต่ ดีใจมากนะคะ
iPad also.
เพราะว่า
Okay.
นี่มันเป็นคาบสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจบคาบนี้แล้วก็นั่งเคลียร์งานต่อแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันค่ะ โอเค ตอนนี้ก็คือเราลืมถ่ายหลังเลิกเรียน เมื่อกี้เราเลิกเรียนเสร็จเราก็ลงไปถ่ายคลิปนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากแล้วเราก็ถ่ายคลิปเสร็จก็ขึ้นมาเล่นเกมแล้วค่ะ Red Alert ไป ก็เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะคะ ดูสิว่า จะชนะหรือแพ้ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ เป็นเวลาประมาณ6 โมงกว่า ซึ่งเราก็ได้เล่นเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เล่นเกมก็คือ3ตา ไม่มีตาไหนชนะเลยแม้แต่ตาเดียว พังมากค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็จะขอไปอาบน้ำสระผมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาตอนช่วงเย็นถึงกลางคืนกันค่ะว่าเราจะทำอะไรกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปอาบน้ำก่อนค่ะ ตอนนี้เราลงมากินข้าวแล้วนะคะ ลงมาคนสุดท้ายอีกแล้ว วันนี้เราดูสิว่าเรากินอะไรกัน กิน
กินมันมาก
กินแกงเขียวหวานกินผัดผักแล้วก็ไข่เจียว
แล้วก็ไข่เจียว ใช่ คือ นี่คือเราสลับที่นั่งกับมาม่านะคะ คือปกติเกณฑ์จะนั่งตรงนี้ถูกป่ะ แต่ว่ามาม่าต้องย้ายไปนั่งตรงนู้นเพราะว่าเกณฑ์
ชอบลุกลาน
ใช่ เกณฑ์ชอบขึ้น
ถ้ามาม่านั่งข้างๆอ่ะเกณฑ์จะ ลุกจากเก้าอี้ตัวเองแล้วก็มานั่งตักแล้วสุดท้ายย้ายแล้วก็เหมือนเดิมอาเข่าเลย
ใช่
<laughs> สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
งั้นก็เดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
<laughs>
ตอนนี้เรามานั่งในห้องรับแขกแล้วเราก็ <laughs> มันมีหมาตัวนึงมันเป็นอะไรไม่รู้
หมาอยากจุบเจ้ ส่วนหมาตัวนี้ก็จะเอากล่องดินสอฟาด
ดู วุ่นวายมาก ดูหัวไปทำอะไรมา นี่นี่นี่ตัวนี้สิเป็นอะไรน่ะ นี่นี่นี่เบบี้เกนไหนมีอะไรเอาโชว์ให้กล้องดูสิ โชว์โชว์โอ้กล่องกล่องพูดสิกล่อง โอเคเขาหนีเราไปแล้ว ก็เหลือแต่ดอลล่าซึ่งอีกแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ไป แล้วตอนนี้ก็คือเรานั่งตรงนี้มาจะครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ว่าเราก็คือยังไม่ไป ทำยังไงเมื่อกี้ทำอุ้ย น้ำลายกระเด็นใส่ขาเจ้หมดเลย อู้ น้ำลาย คือตอนเนี้ยผ่านไปจะ10 นาทีแล้ว แล้วก็คือยังนั่งอยู่ที่เดิม เพราะว่า ขี้เกียจลุก คืออยากจะแบบทำทางจิตได้อะแบบโอเคเรานั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> เราเอาดินแบบสั่งให้ดินสอไปเขียนตรงนู้นเนี่ย จะต้องลุกให้ได้ไหว แต่ขอ 3 ทุ่มแล้วกันเนาะอีก10 นาที มาเราจะมาเขียนกันนะคะ ถ่ายตอนเขียนนี่แหละ เป็นการปลดล็อก skill การถือมือซ้ายแล้วก็เขียนมือขวา ทำทำไม ทุกคนดูลายมือเราสิ คือลายมือเราเป็นคนที่มันจะแย่ก็ไม่แย่ แต่มันจะสวยก็ไม่สวย มันก็อ่านออกอะแต่มันไม่ได้ดีอะ <laughs> ใช่ไหม ไม่คือมันแล้วแต่อารมณ์นะ ถ้าสมมติวันไหนอารมณ์ดีก็ลายมือสวย ถ้าวันไหนอารมณ์ไม่ดีก็ ลายมือก็ ตามนั้นแหละ ตอนนี้ก็คือเราทำเลขเสร็จ ต่อไปที่เราจะทำก็คือ อิงนะคะ แต่ว่าอิงก็คือทำแป๊บเดียวเพราะว่าเราให้รุ่นพี่ช่วยทำให้นะคะ พอไอ้งานนี้เราทำไม่ไหวจริงๆ เขาให้แต่งกลอนอะไรสักอย่างอะแล้วก็แบบสุดปังมาก นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราก็ไปทำต่อนะคะ ไป แต่งานนี้จะบอกว่าทำบนเตียงได้ เพราะมันใช้มือถือมันไม่ต้องมานั่งจดเองอย่างนี้ ดีใจมาก ไป ลุย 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 ตอนนี้เราก็เข้าขับเฮามาแล้วนะคะ นี่อะในห้อง ทุกคนหวัดดีแล้ว ก็ แวะมา on tour ขับเฮาแป๊บหนึ่งนะคะ พักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยว ค่อยทำงานต่อ ไป โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่ม ซึ่งเราตั้งใจว่าเราจะนอน5 ทุ่ม ซึ่งวันนี้เราก็คิดว่าเราน่าจะทำได้จริงๆแหละ เดี๋ยวเราไปนอนแล้วดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ยาวจริงๆนะ มืออะไร เก็บลงไปเลย ก็บ๊ายบายนะคะ